สวัสดีครับพบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับ ครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ไก่ไข่ พันธุ์ ไฮแซกบาร์นะครับ อายุ 5 สัปดาห์แล้วนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเพื่อนๆที่ติดตาม คลิปเรื่อยๆว่าพัฒนาการของ ลูกไก่ ก็ลักษณะเด่นที่ผมได้เลี้ยงดูจาก สายพันธุ์ โรมันบราวน์นะครับ ของไฮแซกบราวน์นี่จะมีความแตกต่างก็คือว่า สีขนจะค่อนข้างมีค่อนข้าง สีเข้มกว่านะครับ ของ โรมันบราวน์นะครับโรมันบราวน์จะมีสีขาว ค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ใช่ เป็นตัวผู้นะครับ ถ้าตัวผู้จะดูชัดเจนเหมือนตัวนี้นะครับ สีเข้ม ก็ถ้า ขนก็คือถ้าเต็มแล้วก็จะออกลักษณะนี้เลยครับ ถ้าพูด ก็คือว่าเป็นสีแดงเข้ม จริงๆมันออกน้ำตาลส้มๆนะครับ ตัวนี้จะสมบูรณ์มาก ก็ถ้า พื้นที่มี แกลบน้อยก็ ควรเพิ่มแกลบนะครับรองพื้นนะครับ นี่ พัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูว่า ไก่ส่วนมากจะ ครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นขนาดธรรมดาอยู่นะครับไซส์ ก็จะมีบางตัวที่ใหญ่เหมือนตัวนี้ กินเก่ง อย่างตัวนี้ ใหญ่มาก กินเก่ง ชุดนี้อายุ 5 สัปดาห์ตอนนี้ผมก็ให้กินอาหาร โปรตีน 14% แล้วนะครับ ก็ ผมลากโปรตีนสูงตั้งมาถึง ไก่เกือบ5 สัปดาห์นี่คือ ก็เห็นความแตกต่างคือ ขาแข้งเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ครับ ใหญ่มาก เห็นความแตกต่างเลยนะครับ แต่ก็ผมก็กลัวไก่อ้วนไปนะครับก็ไก่อ้วนไม่ดีนะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ พวกข้างในนะครับข้างในการไข่การอะไร ก็ให้ น้ำหนัก หรือขนาดตัวสมดุลครับสมดุล แค่ ให้ไก่ ได้รับสารอาหารตามความต้องการของเขาก็พอนะครับ ที่จริงสีไก่ก็คงจะ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ในช่วงเวลาเริ่มจะค่ำแล้ว อาจจะดู มืดดูไม่สม่ำเสมอ ก็อาทิตย์นี้ ขนเริ่มจะมา ขึ้นมาที่หัวแล้วครับขนสีครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ที่หัวเขายังเป็นออกขนขาวอยู่เลยนะครับตอนนี้ก็มีขนมาแทรกแล้ว ก็จะมีบางตัว ที่ยังไม่ทันเพื่อนเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ หัวยังขาวอยู่เนี่ย ถ้าตัวไหน อุดมสมบูรณ์กินดี ครับ แค่นี้ละกันนะครับ ไก่ไข่อายุ5 สัปดาห์นะครับ